ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ ก็ตื่นแบบไม่ต้องมีนาฬิกาปลุกมาก่อน อาจจะเพราะแบบได้นอนเต็มที่ อันนี้คือสภาพตื่นจริงๆ ตื่นแบบไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลย
ตื่น
อืม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างนอกกัน พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
บรรยากาศดีมาก เยี่ยมจริงๆ
ถ่ายเห็นแต่ข้างหลังถ่ายไหมถ่ายให้หน่อยดิเออแล้วทำไมไม่ record
ขยับไปอีก อืม
แบบกวนเขากวน
อืม อาบน้ำเสร็จแล้ว
อาบน้ำเสร็จแล้วเก็บของแล้ว ก็เดี๋ยวไปกินอาหารเช้า แล้วก็
เช็คเอาท์
เช็คเอาท์ ดีเนาะตอนเช้า
ใช่
บรรยากาศดี
ดีมาก เมื่อเช้า
เสียงนก สรุปว่าตื่นได้นะ <laughs> สรุปว่าตื่นได้อยู่
ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วก็ เดี๋ยวมีไป เขายายเที่ยง
อ๋อผายายเที่ยง
ผายายเที่ยง
อืม เดี๋ยวแวะไปที่ผายายเที่ยงแล้วก็ ขึ้นไปข้างบนนิดหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ของกินมาแล้ว
อันนี้เราพกมาเอง
อันนี้อะไร
peanut butter
นี่เอาอันนี้ มันจะได้จิ้มง่ายกว่ากัน บรรยากาศดีมาก กระทะครับ ขนมปังกรอบกินกับเนื้อ
เราน่าจะเอาที่มันเติมน้ำตาลเติมเกลืออีกหน่อยเนาะ
ทำไม
ไม่มันจืดไป
เนื้อ
เอาไปตั้งตรงนั้น โต๊ะตรงนั้น วิ่งวันนี้อร่อย
อืม อ้าวมีส้มสองอัน
อืม
อืม
รสเย็นมาก
ข้าวผัดอร่อย
อร่อย
อันนี้ก็อะไร
อร่อยหือที่รักทานขนมปังแล้ว
โอเคเขาก็น่ากินนะ
ไม่รู้นะ
อืม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไป เช็คเอาท์ แล้วเราก็จะไปผายายเที่ยงกัน
ตอนนี้เช็คเอาท์แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปที่ผายายเที่ยงนะคะ
ใช่ครับ เดี๋ยว ตอนแรกคือเจอ คุณป้าเจ้าของใจดีมาก เขาก็เลย รับกุญแจไปเรียบร้อยแล้ว ตอนเราเก็บของขึ้นรถ
คือจะบอกว่าแนะนำเลยนะคะ ที่พักชื่อว่าอะไรนะ
ไหนอะริมผาฟ้าสวย
ริมผาฟ้าสวย คุณป้าเจ้าของใจดีมากแล้วก็ที่พักบรรยากาศดีมากๆค่ะ
ครับ ใช่ อาหารอร่อย
โอเค เดี๋ยวเราไปที่ผายายเที่ยงกัน
ใช่ ไป
ตอนนี้เราขึ้นมาบนเขายายเที่ยงอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือรอบนี้คือมาเจอน้องๆนักเรียนอีกแล้ว
เจอน้องๆนักเรียนอีกแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรารอรถขึ้นไปที่ผาเที่ยง
น่าจะลงไหมผายายเที่ยงอยู่ข้างล่าง
ลง รางวัลจ้า
วันนี้รวย วันนี้รวยจ้า
รางวัลเลย
ห้าใบก็มีนะคะ ห้าใบข้างบนจ้ะ
โอ้ ไม่มีเลขที่อยากได้เลย
จ้า ลองเสี่ยงก็ได้จ้า เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
โอนได้ไหมคะ
ได้จ้ะสแกนได้
ตอนนี้เรามารอซื้อตั๋วนะคะ เออเขาก็จะขายตั๋ว อยู่ตรงนี้
ตรงนี้เลย
คนละ
ค่าตั๋วเท่าไหร่
สามสิบบาท
สามสิบบาท เรามาถึงแล้ว
ตอนนี้เราถึงผายายเที่ยงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเดินไปอีกนิดนึง
แต่ว่าเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวนะต้องเห็นรถด้วย ขยับมาทางนี้ หนึ่งสอง ผายายเที่ยง มีนี้อีกแล้วนี่ ป้ายจีโอพาร์ค
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหน
เราอยู่ที่นี่ number ยี่สิบห้า ตรงนี้
We are here.
เมื่อวานเราไปตรงนี้มา
What is
แล้วเราก็ไปสามสิบด้วยหรือเปล่านะ
สามสิบ
สาม นี่นี่นี่มันมีเลขสามสิบ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์พืช
ที่ไหนอ่ะ
คลองไผ่ไม่ใช่ เราไปแค่คาเฟ่เฉย
อ๋อ
เห็นไหม
สวยมาก
สวยมาก มีถนน
เอ็มหก
เอ็ม หก ลำตะคอง อยู่ข้างล่างแล้วก็ฝั่งนู้น วัน
หนึ่งสองสาม เอาวางไว้เจ้าเอาวางไว้
เอาวางไว้ตรงนี้ อันนี้ยังมี อันนี้
กระสุน
หมด ลูก เม็ด เม็ด
แม็ก
เม็ดมะค่าหมดแล้ว นี่ผายายเที่ยง สีคิ้วครับ มีป้ายให้ความรู้
อ๋อตำนาน
นี่ แผนที่ จีโอพาร์ค จริงๆ ถ้าเราอยากไปไหนไปเที่ยวศึกษา ก็สามารถดูในนี้ได้เลยนะ อยากไปวัดป่าภูผาสูงจัง
เออเขาก็อยากไป แต่ว่ามันต้องวิ่งเส้นสองสี่
อาจจะต้องไปอีกทางหนึ่ง ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ทางน้ำแห่งนี้
เส้นสองสี่ใช่
โอ้สิบเก้า
ใช่ใช่ นี่ ถนนหมายเลขสองสี่เส้นโอยชัยลงมาเส้นสองสี่
เดี๋ยวจะไปเมื่อไหร่ยังไม่รู้ ดูไว้ก่อน ถ้ามีโอกาส ไปครับ เดี๋ยวเราจะกลับ ไป เข้า เมือง กลับบ้านแล้ว ใช่ไหม
ใช่ ล้างมือก่อนไหม
สงบดีเนาะ เงียบมาก จริงๆที่นี่เงียบมาก สงบมาก นี่นะครับ นั่งพักก่อนไหม
เอาสิ
ที่นี่ก็จะมีที่ให้นั่งพัก
น่าจะเป็นแบบ เมื่อก่อนคือนักท่องเที่ยวอาจจะเยอะอะไรเงี้ย
ใช่แต่วันนี้เป็นวันธรรมดาก็เลย
น่า
คนน้อย
นั่งตรงไหน ตรงนี้ ร่มรื่น หรือว่าไปนั่งตรงนี้
ตรงนี้แหละ โอเค
ค่ะทริปนี้ก็น่าจะประมาณนี้จบแล้ว
ใช่ เดี๋ยวเราจะกลับบ้าน แล้วก็
กินข้าวแวะกินข้าวกลับบ้านไปทำงานต่อ
ครับ
ก็เป็นความสุขง่ายๆใกล้ๆบ้านนะคะ
ไม่ไกล
สีคิ้ว
ไม่ไกลจากบ้าน ขับรถประมาณเกือบสองชั่วโมง
ถ้ามาจากในเมืองก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ได้
จริงๆแต่ถ้า ประมาณชั่วโมงไม่ถึงด้วยซ้ำ
สี่สิบนาที
โอเค
ก็เป็นการมาดูธรรมชาติเหมือนเดิม ดูความสงบ ของธรรมชาติ เสียงนกแค่นี้ก็มีความสุขละค่ะ สำหรับใครที่มีที่เที่ยวที่น่าไปที่อยากให้พวกเราไปนะคะ คอมเมนต์ได้เลยค่ะด้านล่าง
ครับผม
ค่ะก็น่าจะประมาณนี้
ก็ อืมหมดแล้ว
โอเค สำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะไปที่ไหนฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ <laughs> โอเค บ๊ายบายค่ะ